แกงเห็ดล้นหม้อพี่น้อง คักๆมึงดูบัดนี้คักๆมึงดูจ้า ทั้งเห็ดเผาะ เห็ดผึ้งนกยูง เห็ดเผิ้งข้าว จัดไปค่ะ ปลาร้านัวๆ นัวแท้พี่น้อง ใส่ อ่าน้ำยานาง แล้วก็สิใส่ข้าวเบื่อจักหน่อย เข้มข้น หอมแมงอันไผ่ตู้ เดี๋ยวเบิ่งดูค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงหรือเห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งข้าว เห็ดเผาะ อ่อนๆ โอ้โห มาเด้อจ้ากินข้าวแลงนำกัน ที่สุดของความอร่อย แกงเห็ดเผาะ เห็ดผึ้งนกยูงเห็ดผึ้งข้าว อร่อยนัวจ้ะอร่อยนัว